สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จะพามาดูท้องฟ้าสีแดง สวยงามมาก โอ้ยลมก็เย็น เมื่อคืนฝนตก วันนี้ก็ฝนตกนะจ้า น้ำแข็งละลายเล็กน้อย หิมะละลายแล้ว แต่ก็ยังมีน้ำแข็งอยู่เนาะ ดูทุกคน ท้องฟ้า สีแดง สวยงามมาก โอ้ยโอ้ยสวยอะ มีลมนะ ได้ยินเสียงลมไหมเอ่ย ตรงนี้ก็เป็นสีออกดำๆคล้ำๆจ้ะ ในทะเลก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะทุกคน ในทะเลก็เป็นน้ำแข็งอยู่จ้ะ แต่ก็เป็นน้ำน้อยๆเนาะ ฝนมันตกไหม ฝนมันตกมันก็เป็นน้ำอยู่ละ เนี่ยหิมะละลายเลย ก็กลายเป็นน้ำแข็งก็ไม่ค่อย ขี่รถไม่ดีปันไดเด้อ ขี่รถไม่ดีเท่าไหร่แหมถนนลื่นๆ นี่จ้า โอ้ย สวยงามแหมทุกคนค่ะ เดินได้เด้อน่ะในนั้นน่ะ ในน้ำเดินได้เด้อจ้ะทุกคนค่ะ เดินได้จ้ะ นี่เนาะ มาถ่ายบรรยากาศให้ดูพอดีขี่รถผ่านจ้ะทุกคนค่ะ สวยค่ะ บ๊ายบาย